ครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกับ ช่อง Pexham Anfield อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงก่อนเกมนะครับ ยูโรป้าลีกนะครับนัดที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของตูลูสนะครับ อันดับคะแนนนะครับใน กลุ่ม E ของ ยูโรป้าลีกนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมนำ แข่งสองนัดชนะรวดนะครับมีหกคะแนน ตูลูสเป็นอันดับสองนะครับแข่งสองนัดเหมือนกันมีสี่แต้มนะครับ แล้วก็อันดับสามเซงกิลัวนะครับ แข่งสองนัดมีหนึ่งคะแนน แล้วอันดับสุดท้าย แอล เอส เค ลินนะครับ สองนัดแพ้รวดนะครับ นัดนี้ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับตูลูสนะครับ ตูลูสเนี่ย ตอนนี้อยู่ในอันดับสิบ ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ผลงานสองนัดล่าสุดเสมอทั้งสองนัดนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็ ล่าสุดก็ทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้ สองศูนย์ นะครับ พูดถึงของลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับก็ ลิเวอร์พูลก็จะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ก็ยัง ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเดิมๆนะครับที่เจ็บก่อนหน้านี้แล้วก็จะมี ของโรเบอร์สันกรณีของโรเบอร์สันนะครับเนี่ยที่น่าจะต้องพักยาว นะครับ แล้วก็มีดาวรุ่งเบนโดกนะครับที่เจ็บเพิ่มไป ส่วนเทียโก้ไบเซติด นะครับอันนี้ก็ยังเจ็บเหมือนเดิมนะครับ จะมีข่าวดีนิดนึงก็คือโคดี้กักโปนะครับ รู้สึกได้เริ่มซ้อมตั้งแต่ช่วง ปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับก็น่าจะพร้อม ในนะสำหรับนัดนี้นะครับอยู่ที่ว่าเจนคอปจะส่งเป็นตัวจริง เลยไหมหรือว่าจะให้เปลี่ยนเป็นสำรองนะครับ ซึ่งผมเดาว่านะครับคล็อปก็ อาจจะเหมือนนัดที่แล้วครับคือเหมือนให้เล่นคนละครึ่งประมาณอย่างนั้นนะครับเพื่อรักษาความฟิตของผู้เล่นนะครับ เพราะว่า อย่างที่เจนคอปให้สัมภาษณ์นะครับเพราะว่านัดนี้ก็คงเป็นการ rotation แต่ ไม่ใช่จะทิ้งเลยนะครับก็ยังให้ความสำคัญกับยูโรปาลีกอยู่นะครับ โดยผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตู น่าจะเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับ เพราะว่าเควินเคเลเฮอร์ยังเจ็บอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าอาจหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นอาเดียนได้นะครับแต่โดยส่วนตัวยังคิดว่าอาจจะเป็นอลิซงเบเกอร์ก่อนนะครับ แล้วก็แบ็คขวา ก็อาจจะเริ่มด้วยเทรนต์นะครับ แล้วก็คู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับเอ้ยคู่เซนเตอร์เซนเตอร์ตรงกลาง ก็จะเป็น อาจจะใช้โจโกเมสนะครับ เล่นคู่กับ คอนซ่า นะครับ แล้วก็ทางซ้าย ก็อาจจะเป็นซิมิคาร์ดนะครับ หรือ กรณีที่ อาจจะโยกโกเมสไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับ คู่เซนเตอร์ ก็อาจจะเป็นคอนซ่าอาจจะคู่กับมาติปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะมีการปรับ ในการเรียกว่าอาจจะให้เล่นกันคนละครึ่งอย่างที่พูดไปนะครับ ส่วนสามมิดฟิลด์ตรงกลาง แน่นอนครับที่ลงแน่ๆเคอร์ติสโจนนะครับเพราะว่ายังติดโทษแบนในลีกอยู่นะครับ ก็น่าจะได้ลงในเกมนี้แน่ๆนะครับส่วนอีกสองคนก็น่าจะเป็น เอนโดนะครับแล้วก็ฮาวิเอเลียต นะครับ ส่วนสามแนวรุก ผมเชื่อว่ามีโอกาสใช้ซาร่าเริ่มก่อนเลยนะครับแล้วก็เป็นนูนเยส แล้วก็อาจจะใช้ดีอาร์ตเล่นทางซ้ายนะครับ คือนัดเนี้ยเหมือนกับว่า เจอร์เก้นคล็อปก็คงคือเน้นเอาชนะให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าชนะ ในนัดนี้ได้เนี่ย ต้องบอกว่าสามนัดที่เหลือก็เป็นงานง่ายแล้วครับงานจะเบาลงเยอะเลย เพราะว่ามันก็การันตีน่าจะเข้ารอบแน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนด้วยนะครับถ้าชนะสามนัดรวด ที่เหลือก็อาจจะขออีกสักแต้มสองแต้มก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่านัดเนี้ยยังไงเจนคอปน่าจะเน้นให้ชนะไว้ก่อน เน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องไป เหนื่อยในสามนัดต่อไปที่เหลือนะครับ ก็ คิดว่า ก็น่าจะชนะไม่ยากนะครับเพราะผลงานของตูลูสนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ดีมากนะครับ เท่าที่ดูก็คือเป็นทีม หนุ่มนะครับ นักเตะ ยังเป็น รุ่นใหม่ๆนะครับแนวทางการทำทีมก็คือสร้างขึ้นมานะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตูลูสก็เคยเล่นในบอลยุโรปนะครับในถ้วยแชมเปี้ยนลีกด้วย แต่ว่าหลังจากนั้นก็ห่างหายไป เป็นน่าจะเป็นสิบปีสิบกว่าปีได้นะครับก็หายไป แล้วก็กลับมาได้เล่นในบอลยุโรปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเท่าที่ตามเนี่ยตูลูสส่วนใหญ่จะเป็นทีมกลางๆตารางนะครับ จะอยู่ในอันดับประมาณนี้สิบ สิบกว่าสิบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ถึงไป โซนตกชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ประมาณกลางๆตารางของลีกเอิงฝรั่งเศส นะครับ ก็ เท่าที่ดูทั้งหมดก็เหนือกว่าทุกอย่างนะครับลิเวอร์พูล ไม่น่าพลาดนะครับ คิดว่า นัดนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับสกอร์น่าจะมีสองลูกขึ้นไป นะครับน่าจะชนะสองลูกขึ้นไปนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับ ส่วนขอนิดนึงนะครับขอพูดถึง เรื่องมหัศจรรย์นิดนึงนะครับที่เกิดใน ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งเราไม่ได้ไปเล่นนะ ซึ่งลิเวอร์พูลไม่ได้ไปเล่น แต่ก็ขออยากขอพูดนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นนะครับ เรื่องมหัศจรรย์ที่ว่าก็คือ จากผู้ที่ทำคอนเทนต์ กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แล้วเป็นพร้อมกันเลยด้วยนะครับสองคนจากสร้างคอนเทนต์ทั้งสองคน กลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่สองคนนะครับ <laughs> อันนี้พูดแค่นี้น่าจะรู้แล้วนะครับว่าพูดถึงใครนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นสัปดาห์ที่สุดยอดเป็นนัดที่สุดยอดมากๆนะครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ นะครับ ผู้ที่ทำประตูชัยให้แมนยูนะครับ แล้วก็ จะบอกว่าแม็กไกวร์ทำประตูชัยอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ โอนาน่านะครับ ผู้รักษาประตูมือกาว เท้าทองคำ ครับ ผู้ที่ถูกดึงมาเพื่อ ให้ เหมาะกับการเล่น เปิดเกมนะครับสร้างสรรค์เกมตั้งแต่หน้าบ้านตัวเอง แต่หลังๆเนี่ยเป็นตรงเป็นตุง <laughs> ฉายา นะครับโอนาน่านะครับมาช่วยเซฟจุดโทษในช่วงนาทีสุดท้ายนะครับ สุดยอด เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่า สุดสัปดาห์นี้ แมนเชสเตอร์ เมืองแมนเชสเตอร์ เป็นสีแดง